สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวฟ่างพาเพื่อนๆไปอ่านภาษาพาทีกันค่ะ เรามาเริ่มกันบทที่2กันเลยนะคะ บทที่2ภูผา รู้จักคำนำเรื่อง พออูภู ผออาผา ภูผา พออพอ ไม้เอกพ่อ มอแอแม่ ไม้เอกแม่ หออาหา หอไอไห ไม้โทให้ ดอไอได ไม้โทได้ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดออูดู ลอเอแล ดูแล รัก รออะกอรัก ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผารักพ่อรักแม่ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ กอ ก จอ จ ดอ ด ตอ ต ดอ ด ตอ ต บอ บ ปอ ป อ อ ขอ ข ผอ ผ สอ ส หอ ห งอง พอ พ พอ พมอ ม รอ ร ลอ ล อ่านเลขไทย 1อ่านว่าหอนออึงอหนูไม้เอกหนู 2อ่านว่าสองงสอง 3อ่านว่าสอามสาม 4อ่านว่าสออีสีไม้เอกสี่ 5อ่านว่าหออาหาไม้โทห้า อ่านแจกลูก กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี กออูกู จออูจู ดออูดู ตออูตู บออูบู ปออูปู ออูอู อ่านสะกดคำ คำ ดี ดออีดี ดออีดออีดี รี รออี รออี รี ปู ปออู ปออูปู ภู พออู พออูภู พา พออา พออาพา ลา ลออา ลออาลา ผา ผออา ผออาผา ฝึกอ่าน ภูผา มาหา ตาดู ปูนาอารี ดีใจ อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนภูผา ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก สำหรับวันนี้น้องข้าวฟ่าง ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย